กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ เนื้อหาของคลิปที่แล้วยมเพนพาเข้าไปชมบรรยากาศโดยรวมของ ธรรมสถานสวนป่าอรพิมวัดสามัคคีประชารามตำบล ยางรากนะคะอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้ววันนี้เนื้อหาของคลิปนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศที่ยมเพนพาลูกน้องเข้าไปสร้างกุศลนะคะ โดยการขอโอกาสนะคะพระครูสุวัฒน์จันทโชตินะคะ ว่ายมเพนเขาอยากเข้าไปสร้างกุศลนะคะ โดยขออาสาเข้าไปดูแลผิวขององค์พระประธานที่มีอยู่แล้วนะคะ ที่เจ้าภาพได้ถวายไว้หลักสิบปีขึ้นนะคะ แล้วก็เจ้าภาพน่าจะชอบความเป็นธรรมชาติก็เลยไม่ได้ลงเคลือบผิวของงานนะคะ พระพุทธรูปที่เป็นหินทรายถ้าไม่ได้เคลือบผิวงานนะคะ ฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ ตามกาลเวลาก็จะเกาะนะเป็นเรื่องปกตินะคะ วันนี้ถือโอกาสนะได้เข้าไปดูแลผิวขององค์พระพุทธรูปนะคะ พระประธานประจำศาลาอเนกประสงค์ของธรรมสถานสวนป่าอรพิมนะคะ มีนามว่าพระพุทธภาวนานะคะ ได้พาลูกน้องมาทำความสะอาดมาขัดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้สายยางแรงดันน้ำนะคะ เข้าไปทำความสะอาดคือใช้ความแรงดันน้ำเข้าไปยิงที่ตัวองค์พระเนื่องจากว่าถ้าถ้าเป็นการโฟกัสเนี่ยตัวองค์พระจะด่างนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้น้ำกระจายทำความสะอาดได้เนื่องจากว่า ระยะเวลาที่ฝุ่นนะต่างๆ ธรรมชาตินะที่เขาเกาะอยู่นะสิ่งธรรมชาติที่เกาะอยู่ที่ผิวนะคะ มันก็จะเข้าไปสู่ชั้นลึกๆแล้วงานจะเสียหายนะคะ ให้ลูกน้องค่อยๆขัด ค่อยๆเกลาค่ะ แล้วก็พอขัดเกลาเสร็จนะคะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบผิวนะคะ ถือว่าวันนี้นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์ให้โอกาสโยมเพนเหลือเกินค่ะ ให้เข้าไปสร้างกุศล เพราะว่าคนคนหนึ่งนะแม้แต่โยมเพนซึ่งเป็นเจ้าของร้านแกะสลักพระนะ ไม่ใช่ ที่จะทำกันง่ายๆนะแกะสลักพระเป็นองค์ถวายที่นู่นที่นั่นที่นี่เพราะว่า พระพุทธรูปหนึ่งองค์นะคะ ค่าใช้จ่ายในการจัดสร้างสูงมากนะ อะไรที่เป็นเหตุที่จะทำให้เราสร้างกุศลตามอัตภาพของเรานะ ก็คว้าบุญนี้เอาไว้โดยที่นะคะทันการเนื่องจากว่าวันที่เก้านะคะสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพระครูสุวัฒน์จันทโชตินะคะนำนะคะญาติธรรมแล้วก็เด็กนักเรียนนะคะเข้าไปสวดมนต์ในศาลาอเนกประสงค์นะคะนำภาพให้ทุกท่านนะได้ร่วมอนุโมทนาในการ ดูแลผิวนะคะขององค์พระพุทธรูปนะคะ ซึ่งเป็นบุญที่เป็นเหตุเป็นผลทำให้องค์พระรัตนตรัยอยู่ต่อนะคะ ถือว่าบุญนี้โยมเพน ปลื้มใจนะแล้วก็ปิติใจเหลือเกินค่ะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ